ยนหัวมีไหมคะ
อาการไม่มี
วูบมีไหม
ไม่วูบ
ไม่วูบแล้ว แล้วก็บ้านหมุนที่เคยหลวงตาเคยเป็นมีไหม
ไม่หมุน
ไม่หมุนแล้ว
น้ำในหูไม่เท่ากัน อาการวูบเวียนหัวอาการดีขึ้นหลังจากทานไปแผงแรกค่ะ
โอเค
การเวียนหัววูบบ้านหมุนหายไป
ก่อนหน้านี้พี่จะเป็นประจำเดือนพี่จะต้องปวดทุกครั้งและปวดมากๆพอพี่ไปกิน
อืม
เค โอ ได้เจ็ดเม็ดอาหารรอบเดือนพี่ก็มาแล้วพี่ก็มาสังเกตว่าเออพี่ไม่ปวดหัวไมเกรนแล้ว
ค่ะ อ๋อ
เกล็ดเลือดต่ำน้ำตาลในเลือดต่ำอะไรเงี้ยค่ะอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายวูบก็ถึงขั้นน็อกค่ะหามส่งโรงพยาบาลเกือบไม่ทัน
ค่ะ
แต่ก่อน อาตมาจะไปตรงไหนต้อง มันเวียนหัวปุ๊บเราต้องนั่งลงมันมันมันจะวูบ ต้องนั่งก่อนนะอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
ไปชั้นไปแล้วเจ็ดเม็ดเวียนหัวก็ครบไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะ
ทำงานน้ำมืดก็จะไม่มีนะดีขึ้นแต่ก่อนไปปุ๊บว่าน้ำมืดปุ๊บเราต้องนั่งลงก่อนเราไปต่อไม่ได้แล้วมันมันจะช็อกบอกว่ามันเป็นกับอายุของลูตาเป็นเลือดตีบก็ไปอำเภอโอ้ยคือจะไปไม่ทัน
ไม่มี
น้ำนี่ ไปถึงอำเภอหมดไปสามขวด
อืมมันกระหายน้ำ
มันกระหายน้ำแล้ว ไอ้ ข้างกระไตมันแข็งหมด
คือพูดไม่ได้เลยตอนนั้น
หืม
หลานเนี่ยส่ง เค โอ มาให้เพราะเห็นว่าหลวงตานี่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นประจำหลวงตาฉันไปได้กี่เม็ดละคะ
ใช่ เจ็ดเม็ดแล้วเหลือสาม
เจ็ดเม็ดก็คือประมาณสามวันเนาะ แล้วหลังจากที่ทาน เค โอ อาการบ้านหมุนเวียนหัววูบอะค่ะมียังมีไหม
มัน มันไม่ค่อยมี
ที่หลวงตาบอกว่ามันไม่ค่อยมีเนี่ยอาการมันดีขึ้นตอนกินกี่วันคะ
กินในสองวันกินในสองวัน
ฉันสามวันแต่อาการดีขึ้นอ่าวันที่สอง
ใช่
อ่าดีขึ้นยังไงคะ
ดีเพราะว่าเราเดินไปมันถือว่ามันไม่ไม่เวียนหัวมัน
ก็คือตอนนี้ไม่มีแล้ววูบมีไหม
ไม่บูบ
แล้วก็บ้านหมุนที่เคยหลวงตาเคยเป็นมีไหม
ไม่หมุน
ไม่หมุนแล้วคือถือว่าว่าทานไปอ่าสองวันเนี่ยอาการบ้านหมุนเวียนหัววูบคือไม่มีแล้ว
ไม่มี
อ่าวันนี้คือวันที่สามก็คือสบายแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
อันนี้กินจริงใช่ไหมคะหลวงตา
กินจริง
ข้างในมันจะมีสามสิบเม็ดนะคะก็หลวงตาฉันไปแล้วเจ็ดเม็ดฉันไปได้สามวันคือวันนี้วันที่สี่ก็คือเจ็ดเม็ดนะคะอาจจะเหลืออยู่ที่ยี่สิบเม็ดนะคะอาการหลวงตาที่เล่าเมื่อกี้ก็คืออ่าดีขึ้นตั้งแต่สองวันแรกอาการเวียนหัววูบบ้านหมุนไม่มีแล้ว
สี่เม็ด ไม่มี
อืม
โยมทุกๆคนนะ หากว่าที่หน้ามืดตาลายพอเราไปตรงไหนมันมันจะวูบทานยานี้ประจำทุกๆวัน
ค่ะ
หลังอาหารและก่อนนอน
ค่ะ
หนึ่งเม็ด
ค่ะ
ทุกๆวันนะเมื่ออาตมานี่กินทุกวันเออไปไหนก็สบายใจอยู่
อืมค่ะไม่มีเลย
อาการที่คือเป็นมันมันน้ำมืดมันไม่ค่อยจะเป็นแล้ว
ใจสั่นแน่นหน้าอก น้ำตาลในเกล็ดเลือดต่ำเป็นเหมือนกับอ่าที่แกเห็นใน
อ๋อ น้ำตาลในเกล็ดเลือดต่ำ
YouTube แกจึงแนะนำให้ทานหมดไปกล่องหนึ่งนะครับ
ในหนึ่งกล่องมีกี่เม็ดนะคะพี่วัฒนา
สามสิบเม็ด
สามสิบเม็ด อาการวูบเวียนหัวหรือน็อกที่เราเคยเป็นเนี่ยเป็นอีกไหมคะ ยังมีอาการแบบนั้นอีกไหม
ก็ยังไม่ไม่ไม่เป็นครับยังไม่เห็นเจอ
โอ้คือคือไม่เป็นอีกเลย
ดีขึ้นครับทานไปประมาณสองสามวันเนี่ยก็อาการก็ดีขึ้น
อืม อาการตัวไหนบ้างที่เราเห็นชัดเจนว่ามันดีขึ้นนะคะ
การกระปรี้กระเปร่าครับอาการ
อ๋อ คือเราตื่นมาแล้วสดชื่นกระปรี้กระเปร่า
ครับไม่ ไม่ง่วงไม่ซึม
ไม่ง่วงไม่ซึมอืม
ครับ
แล้วอาการที่เราเคยเป็นบ้านหมุนเวียนหัวตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ก็ยังไม่มีนะ
อืม
ยังไม่ยังไม่เห็นมีเลยเหมือนแต่ก่อน
อืมโอ้ก็คือหลังจากที่ทานไปหนึ่งกล่องแล้วคืออาการบ้านหมุนเวียนหัววูบที่เราเคยเป็นเนี่ยไม่มีแล้ว
ไม่มียังไม่เจอ
อืม ยังไม่เจอใช่ไหมคะ พี่ยุพาคะ
บางทีขับรถไปก็ล้มไปเฉยๆก็มีอะไรเงี้ยค่ะคือน็อกไปเลยหายใจไม่ออกเหงื่อแตกอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นบ่อยค่ะประมาณเกือบสิบปีได้เจ็ดแปดปี
ค่ะ
ตั้งแต่ลูกชายคนเล็กยังยังท้องอยู่แล้ว จนลูกเกือบสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ที่อาการที่เป็นนะคะ
อืม เราก็ดูแลรักษาอย่างอื่นมาด้วยไหม
กินพวกน้ำหวานอะไรเงี้ย
เห็นพี่พัฒนา
กินผลิตภัณฑ์อื่นๆมั่งอะไรเงี้ย แต่ก็หายไปแป๊บนึงก็เป็นใหม่ค่ะ
อ๋อ เป็นอีก
เกล็ดเลือดต่ำน้ำตาลในเลือดต่ำอะไรเงี้ยค่ะอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายวูบก็ถึงขั้นน็อกค่ะ
ค่ะเพลียวูบ
หามส่งโรงพยาบาลเกือบไม่ทันน็อกนี่คือแบบเหมือนคนแบบทำอะไรไม่ได้ยกแขนก็ไม่ได้
คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อะไรไม่ได้เลย ตอนขับรถคือต้องเอานั่งซ้อนท้ายแต่เอาผ้ามัดมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เอาผ้าขนม้ามัด
คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ก็ต้องช่วยเหลือกันเองออกมา
มัด
เป็นจริงๆค่ะ
อ่า
เหมือนแกเหงื่อออกท่วมตัวหายใจไม่ทัน หัวใจเต้นเร็วอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเป็นนะคะ
ค่ะ แฟนได้ทานตัวนี้
ค่ะ
แล้วอาการที่เป็นบ้านหมุนเวียนหัววูบอะค่ะ มันดีขึ้นนะคะ มันดีขึ้นจากตัวนี้จริงหรือเปล่าคะ
พอได้มากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ดีขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นเป็น ก็รู้สึกว่าแกจะกระปรี้กระเป๋าขึ้น ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องนั่งสับประงกไม่อะไรแล้วค่ะ <laughs> เหมือนกับตื่นเช้ามาแล้วเหมือนกับสดชื่นเหมือนไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ตื่นเช้ามาแบบจะงัวเงียอารมณ์ไม่ดี คือยังไม่เห็นมีอาการอะไรเลยค่ะ
ตั้งแต่ที่ทานตัวนี้ไปหนึ่งกล่องก็ไม่มีอาการนั้นเลย
ค่ะ ตั้งแต่สามวันแรกค่ะรู้สึกว่าแกจะสดชื่นขึ้นกระปรี้กระเป๋าขึ้นไม่มีอาการงัวเงียเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็อยากแนะนำค่ะ
อ๋อสามวันแรก
เพราะว่าแฟนก็เป็นมาเกือบสิบปีแล้วทานตัวนี้ไปก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมาก คือช่วงนี้ยังไม่ได้มีเห็นอาการอะไรค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่จะเป็นบ่อย แต่ช่วงนี้ยังยังไม่เห็นเป็น พอตัวเองเนี่ยเจ็บขามาได้สักประมาณสี่ห้าปี
ค่ะ
พอทานไปได้แค่สิบกว่าเม็ดก็อาการก็คือคือทุเลาขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็
เดินเหินสะดวกขึ้น
ก็อยากแนะนำค่ะ เดินเหินสะดวกขึ้นตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องแบบกระโผลกกระเพลกเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นแฟนกระปี้กระเป๋าก็ดีใจ
ตื่น ค่ะดีใจค่ะดีขึ้นค่ะก็แนะนำให้ทานค่ะ เพราะว่าดีขึ้นค่ะผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่จะเป็นประจำเดือนพี่จะต้องปวดทุกครั้งและปวดมากๆพอพี่ไปกิน
อืม
เค โอ ได้เจ็ดเม็ดอะค่ะรอบเดือนพี่ก็มาแล้วพี่ก็มาสังเกตว่าเออพี่ไม่ปวดหัวไมเกรนแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ธรรมดาก็ปวดปวดไมเกรนอยู่แล้วอ่าพอเวลามีรอบเดือนนี้จะปวดมากกว่าปกติค่ะคือปวดแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนเลยปวดจนหัวจะระเบิดอะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ก็วันนั้นก็คือทำงานไม่ได้เลยใช้ชีวิตลำบากรู้จักผลิตภัณฑ์
ใช่
เค โอ ได้ยังไงคะ
อ่าพี่ดูรีวิวในเฟซค่ะ
วันนั้นตัดสินใจยังไงถึงจะซื้อมาทานค่ะ
อ่ะพี่ดูรีวิวหลายรอบอะค่ะอ่าพอดีมีคนที่เขาอาการเหมือนพี่เป็นไมเกรนเหมือนพี่
ค่ะ อ๋อวันที่เราดูมีรีวิวที่เป็นไมเกรนปวดหัวอยู่เราเห็นว่าเขาทานดีเราก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพี่ก็ลองมาหลายตัวแล้วคิดว่า
อ๋อค่ะ อ๋อก่อนหน้าที่จะตัดสินใจซื้อ เค โอ ก็ทานตัวอื่นมาหลายตัวแล้ว
ใช่
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างทานแล้วดีขึ้นไหม
อ่าพี่กินไปเจ็ดเม็ดอะค่ะ
อืมทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปแค่เจ็ดเม็ด
ปวดหัวไมเกรนแล้วที่ไม่ปวดหัวไมเกรนแล้วที่ไม่ปวดหัวไมเกรนแล้ว
อ๋อ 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 ก่อนหน้าจะกิน เค โอ มีอาการปวดหัวแทบจะระเบิดมีรอบเดือนก็คือปวดมากเป็นสองเท่าเลย
ค่ะ ใช่
แต่มาทาน
ใช่ค่ะ
เค โอ ได้เจ็ดวัน รอบเดือนมาอาการปวดหัวเป็นไมเกรน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าในวันนั้นคือไม่มี
ไม่มีค่ะจนจนจนประจำเดือนหายก็ก็ไม่มีอาการปวด
อาการที่มันดีขึ้นเพราะเราทาน เค โอ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ไม่ได้กินตัวอื่นเลยพี่กิน เค โอ อย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่มีอาการเป็นไมเกรนปวดหัวเวียนหัวอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นเหมือนพี่ตุ๊กตาค่ะ
อะค่ะสำหรับใครที่มีอาการไมเกรนเหมือนพี่นะคะพี่ก็แนะนำผลิตภัณฑ์
อืม
เค โอ ค่ะ
ค่ะ
ช่วยเรื่องปวดหัวไมเกรนได้ได้ดีค่ะแต่นี้กินเป็นเม็ดหนึ่งแล้วค่ะ
อืมนะคะ เอาอันนี้คือแผงที่สอง
ค่ะ
ค่ะ เค โอ ของแท้จากสำนักงานใหญ่จะเป็น เม็ดสีแดง
ค่ะ
นะแบบนี้นะคะอันนี้นะคะพี่ตุ๊กตาก็ทานเป็นประจำนะคะ ค่ะ
คนที่เป็นไมเกรนอยู่นะคะ
อืมค่ะ
ผลิตภัณฑ์ เค โอ ช่วยคุณได้ค่ะเพราะว่าพี่เป็นอยู่แล้วพี่ก็กินแล้วก็มันเห็นผลจริงๆค่ะ เค โอ ช่วยในเรื่องไมเกรนได้ดีจริงๆค่ะขนาดพี่เป็นมาตั้ง แปดเก้า ปีพี่กินไปแค่เจ็ดเม็ด อาการปวดไมเกรนของพี่เวลาที่พี่เป็นประจำเดือนที่หายไปเลยจริงๆค่ะโรคนี้มันเป็นโรคที่ทรมานมากๆนะคะสำหรับคนที่เป็นถึงจะรู้จริงๆนะคะว่าความทรมานมันเป็นยังไง เค โอ ช่วยได้จริงๆค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากัน อาการวูบเวียนหัวอาการดีขึ้นหลังจากทานไปแผงแรกค่ะ
โอเค
การเวียนหัววูบบ้านหมุนหายไป มึนหัวแล้วก็วูบค่ะเวลาทำงาน
อืม ค่ะ
ยืนยืนไปเหมือนจะวูบ
อ๋อยืมเขาเรียกว่ายืนทำผมให้ลูกค้าอืมแล้วมีอาการวูบ
ใช่ใช่ค่ะ นานแล้วค่ะแต่ก็ไม่หายค่ะปีกว่าแล้ว
อืม อืมก็
น้ำในหูไม่เท่ากัน เวียนหัวอืม
เวียนหัว
ก็ยืนดีๆมันก็เหมือนจะวูบเพื่อนที่สนิทเนี่ยเขาแนะนำมาค่ะเพราะเขากินแล้วเขาหายเขาเลยแนะนำตัวนี้มา เค โอ
อืมเพื่อนก็คือเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากันเวียนหัวเหมือนพี่เลย
เป็น ใช่เป็นอาการเดียวกันน้ำในหูไม่เท่ากันเหมือนกัน
อ๋อ
มีอาการวูบเวียนหัวเหมือนกัน
ค่ะแล้วพี่พี่เตือนอะทาน เค โอ ไป อะประมาณเท่าไหร่คะถึงอาการเวียนหัววูบอ่าดีขึ้นนะคะโอเค
อาการดีขึ้นหลังจากทานไปแผงแรกค่ะ
อืมหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปแผงแรก
ใช่อาการเวียนหัววูบบ้านหมุนหายไป
อืมก็คือทานแต่ เค โอ อย่างเดียวเลย
ไม่ได้ทานอย่างอื่นแล้วใช่ค่ะทานตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ โอเค อืมทาน เคโอ
เคโอใช่ค่ะ
อย่างเดียว อ๋อค่ะ
เคโอ ตัวเดียวเลย
อ่าอันนี้คือแผงที่กินไปแล้วนะคะ
กินไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นการยืนยันเลยนะคะ ว่าพี่เตือนเนี่ยทานจริงๆนะคะ แล้วก็ทาน เค โอ แล้วดีจริงๆใช่ไหมคะพี่เตือน
ใช่ค่ะ
อาการบ้านหมุนเวียนหัววูบตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะมึนหัวเวียนหัวบ้านหมุนวูบน้ำในหูไม่เท่ากันแนะนำทานตัวนี้ได้เลยนะคะ เค โอ ค่ะดีจริงค่ะ